ข้อยก็เป็นแค่ผู้บ่าวธรรมดา ข้อยก็เป็นแค่ผู้บ่าวตกปลา ก็บ่ได้หล่อบ่ได้รวย เจ้าคนสวยก็เลยสิบ่สนใจ บ่ได้มีรถคันใหญ่ บ่ได้ใส่ทองคือจั่งเศรษฐี ตากแดดโตดำปิดปี ผิวพรรณบ่ดีหน้าก็มีแต่หลุมสิว
ปอกครับพี่น้องปอกปอก พี่น้องครับ
แต่ว่าความฮัก
มาอีกตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ
ข้อยฮักจริง
ใส่พอแล้วครับใส่พอแล้วครับนี่ครับ
สิบ่ถิ้ม บ่ปะไปไส
อันนี้กินเลือกเด้อพี่น้องเด้อจับได้ครับจับจังไดก็ได้ดอกแต่ว่ามันกินเลิกๆแล้วก็ได้
ฟังเอาไว้เด้ อ คำเว้าจากใจ
นี่ครับแต่ว่าเฮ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 าบอจับเหมือนที่ผมบอกให้ว่าพี่น้อง
ของผู้ชาย ชอบตกปลา
ใส่โลก็ สองตัวครับผมแล้วก็ใส่ปอกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้าโทนอีกคือเก่าครับมื้อนี้น้าโทนก็ ออกหมายตกปลาชะโดคือเก่าครับมื้อนี้ครับก็ อ่าเป็นหมายอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมนะ มื้อนี้ก็มาเลือกหมายหมายนี่มันก็ อยู่ติดติดกันเลยครับพี่น้องครับอ่างมันสิมีอยู่ประมาณเจ็ดแปดอ่างเลยครับแล้วแต่ว่าเฮาสิเลือกเขาอ่างใดนะครับพี่น้องเนาะมันก็มีทุกอ่างนะครับที่ว่ามีปลาชะโดก็อยู่ที่ว่าเฮาจะมาถือมือมันกินบ่สิหมานบ่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับมันก็มีมีแทบทุกอ่างนะเพราะว่าน้ำมันเชื่อมต่อหากันได้เบิดนะครับพี่น้องครับอยู่นี่น้ำก็สิท่วมทุกปีเนาะพี่น้องเนาะอ่างแต่ละอ่างอยู่นี่ครับผม นะมื้อนี้นะโทษก็ได้เป็นเหยื่ออ่า เหยื่อ อกไก่ใส่ปลาทูนะครับมามื้อนี้นะครับผมปลาเพิ่นก็ เริ่มเป็นคอกแล้วล่ะพี่น้องนะผมเห็นมีอยู่คอก สองสามคอกแล้วครับอยู่หม่องนี้นะครับ ก็ แม่เพิ่นก็ ร้อยเอ่อน้ำลูกเพิ่นเนาะนะครับเป็นคอกชะโดนะครับพี่น้องครับที่น้าโทนเห็นนะครับนะ เหยื่อน้าโทนก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ใส่ปลาทูสองอกไก่สองครับพี่น้องครับอ้อยเรียบร้อยครับผมอ้อยก็ โยนอ้อยเหมือนที่ว่าน้าโทนเคยเห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อแบบว่าใส่แง่งเขียวแล้วก็โยนใส่ใส่ปลาทูออกไปแล้วก็โยนอ้อยครับพี่น้องครับ ก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้ครับผมที่น้าโทนเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะนะวิธีการเกี่ยววิธีการหยังก็บอกไว้เบิดครับพี่น้องครับคลิปเก่าๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้อากาศก็ เดี๋ยวอากาศเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดครับพี่น้องครับอากาศบ่ค่อยดีปานใดเนาะมื้อวานนี้นะฝนฝนอาจจะตกครับพี่น้องครับเนื่องจากว่าพื้นที่มันแฉะเลยพี่น้องครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้องครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่สิได้โตบ่ครับพี่น้องครับจังใดก็ฝากพี่น้องที่เขามารับชมใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็กด Subscribe กดไลค์ให้แน่ครับผมกดไลค์ให้แน่จักหน่อยนึงครับนะบ่เมื่อยดอกครับผมแค่มันอยู่ข้างๆมือเนาะกดไลค์ผมจักหน่อยแน่ครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวไปส่งเหยื่อกันครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่พี่น้องสิได้ อ่าจักโตนะพี่น้องเนาะสิได้พอโตบ่มื้อนี้สิหมานบ่ก็เดี๋ยว มาลุ้นไปนำกันครับผมโอเคครับ ครับผมตัวแรกครับชะโดปอกครับผมพี่น้องโอ้ นึกว่าจะใส่ไงครับ นี่ครับ กินอกไก่ครับตัวนี้ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิธีการจับชะโดที่ผมแนะนำไปนะครับเด้อผมก็ใส่วิธีนี้มาแต่โดนแล้วครับพี่น้องครับ หาลังตัวเพิ่นกินจังสีเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาไปจับหัวจับอันนี้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมัน เพิ่นก็สิสะบัดมันจะเกี่ยวมือเฮาเนาะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ ถ้าจับแบบนี้นะครับเด้อเอาเล็บเฮานี่บีบๆตาเพิ่นไว้เด้อพี่น้องเด้อปิดตาเพิ่นไว้นะครับแล้วก็จับ จังสี่ครับ เพิ่นก็สิบ่ดิ้นบ่หยังเนาะเราเพิ่นก็สิกาง อันนี้ออกสวยงามครับพี่น้องครับนี่ครับ ตัวแรกครับผม ครับ ใส่อะ ประมาณสักสองสามขีดครับพี่น้องครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นสภาพไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบ็ดผมก็อยู่นี่เนาะสี่ขั้นครับผมสี่ขุนพล สภาพไม้ก็สิเป็น ป่าผักบุ้งครับพี่น้องครับผักบุ้งครับมีบัวน้ำผักบุ้งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคุณครับสภาพไม้เนาะ ป่าเพิ่นก็อยู่ในป่าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิแพนให้เบิ่ง เอ่อ รอบๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปรอบๆพื้นที่ก็สิคับแคบนะครับอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง สิเป็นป่าผักบุ้งจังซี่ครับ ปลากะปลาใหญ่ๆเพิ่นอยู่ในป่าครับพี่น้องผมบ่ออกครับเพิ่นก็น่าสิจับคู่นะครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับผมจับคู่รอ อ่า รอฝนเนาะรอ อ่าตีหั่งไข่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะวางไข่เพิ่น ก็สิประมาณนี้ละมั้งครับพี่น้องแต่เพิ่นอยู่ในป่าพุ่นครับเสียงบ่อนเสียงหยังอยู่ในป่าพุ่นครับ นะครับอ่างก็บ่ค่อยกว้างปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยาวอยู่นะครับยาวอยู่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องสภาพไม้ ปอกครับพี่น้องปอกปอก ใส่บุญใหญ่ครับ มาอีกตัวพี่น้องครับ ใส่พอแล้วครับพี่น้องครับ ตัวนี้กินบ่ค่อยไกลพี่น้องครับผม กินกับฟังเนาะเบิ้งนี่ครับ แต่ละตัวกินบ่เกินนะพี่น้องครับเนื่องจากมันส่งไกลบ่ได้เนาะพื้นที่มันแคบครับคลองบ่ค่อยกว้างครับ ส่งไกลมันก็แล่นเขาฟังเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ นี่ครับผม ตัวตัวนี้สวยครับพี่น้องครับเบิ้ง เขียวมรกตครับ สวย ใส่ประมาณโลน่ะจะได้พี่น้องตัวนี้ สวัสดีครับ พักกินเขาก่อนนะครับเนาะ ก็กินห่างๆครับก็ธรรมดาครับตกชะโดมันต้องใส่เวลาล่อเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ก็นั่งกินทั้งเปครับวันนี้ครับหมดหลายครับพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ อยู่ ไฮ่อยู่หน้าอยู่ป่าสิกินข้าวกับหยังก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเนาะ ลองผมก็คิดอยู่แต่ก่อนมันจะแซ่บไปจังไดเนาะบ่ได้นั่งกินในห้องแอร์จังซี่แต่ว่า พอมานั่งกินจังซี่แล้วมันมันมันอีหลีเด้มันแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง มันได้บรรยากาศธรรมชาติลมพัดมานะครับผม ได้ยินเสียงนกเสียง ธรรมชาตินะพี่น้องมัน สุดยอดอีหลีเด้ เงียบสงบ มีรถแล่นผ่านเป็นบางช่วงสิครับ สุดยอด หาซื้อบ่ได้ครับผม แต่บ่ออกมาสัมผัสเอง พี่น้องครับมาอีกตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ ใส่พอแล้วครับใส่พอแล้วครับนี่ครับ อันนี้กินเลือกเด้อพี่น้องเด้อจับได้ครับจับจังไดก็ได้ดอกแต่ว่ามันกินเลือกๆแล้วก็ได้ นี่ครับแต่ว่าเฮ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 าบ่จับเหมือนที่ผมบอกเห็นว่าพี่น้องมันก็สิดิ้นเนาะเห็นบ่ มันก็สิดิ้นสิหยังแต่ว่าเฮาแต่ว่าเฮาจับ สิเด้อ หาเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นก็สิอยู่นะครับ นี่ครับผมมาอีกตัวหนึ่งครับทายมาท่านกับตัวนี้ครับผม เนาะกำลังกินข้าวครับผม <laughs> มาครับใส่ประมาณใส่ไล่ๆกันกับตัวที่สองเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้สามตัวแล้วนะครับพี่น้องครับ จอดครับผม พอแล้วพอแล้วครับตัวนี้ครับใส่ประมาณกิโลได้อยู่ครับผม พอได้กินพอได้กินครับหมานๆครับผม มาแล้วพี่น้องเอ้ยฝน หามยังก็หามได้ หามฟ้ากับฝนบ่ได้ก็คือจังเพิ่นว่าแหละครับ เฮ็ดแท้ๆผมปลากำลังเขาดิพี่น้องตอนแรก เม็ดขึ้นเต็มหมองเหยื่ออ้อยเลยครับพอฝนมาขึ้นมาหายเขาปลาไปเลยครับพี่น้องครับครับมาแล้วครับผมของจริงครับผมผู้รับเหมาของแท้ครับ ของแท้ครับถึงไม่มีผู้ใดจะห้ามเพิ่นได้ครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ปลากำลังขี่กินเบ็ด มุนไปปุ้ยไปทิ้นพี่น้อง พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของมือแล้วครับผมนะก็ตอนนี้ก็เวลาหาโมงกว่าแล้วนะครับน้าโทนก็สู่มาแบบเต็มที่แล้วนะครับผมนะ ก็ปลาก็กินดีช่วง ตอนแดดออกเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ช่วงเช้าลงมาหอดบ่ายพอบ่ายมากครึ้มมานี่พอฝนครึ้มมาฝนเหลื่อมลิ้นนี่คือมันจะเงียบไปเลยนะพี่น้องนะบ่กินบ่ยั้งเลยคือเงียบเข้าป่าไปเลยนะครับพี่น้อง เหตุการณ์นี้น้าโทนนี่เคยเจอมาหลายรอบแล้วเด้พี่น้องหลายหลายคลิปแล้วนะไปตกชะโดน้าโทนก็สังเกตเบื้องแล้วก็พิจารณาเบื้องหลายรอบแล้วเอ้ยมันก็เป็นจังซี่หลายรอบวะ คือว่าจังหวะเฮาออยเหยื่อลงไปนะปลาจะขึ้นปุบปับปุบปับปุบปับแล้วก็มีเม็ดขึ้นเต็มเหยื่อออยเลยแต่พอฝนตกลงมาครึ้มมามืดมานี่หายไปเลยพี่น้องบ่มีการกินหยังอีกเลยนะครับนะบ่กินบ่เกิดบ่กินบ่ลากหยังให้ตื่นเต้นอีกเลยนะเงียบแล้วฝนก็ลิ่นตกตลอดครับตอนนี้ก็ยังลิ่นอยู่นี่พี่น้อง หลังๆน้าโทนนี่ก็ยังลิ่นอยู่แล้วว่าน้าโทนเก็บของเก็บอุปกรณ์ยังเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวสิกลับบ้านแล้วก็สิมาจากลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าน้าโทนว่าจะมาสัมใหม่นะครับหมายนี้แหละนะครับผม ก็หมายนี่ก็แถวๆนี้เด้อพี่น้องเด้อแถวจังแถว อ่างแถวๆนี้ที่ว่าน้าโทนมาตกนี่ก็คือมันกินอกไก่ใส่ปลาทูเด้อพี่น้องเด้อกินทั้งสองอย่างนะครับผมถ้ามาตกอะเตรียมสองอย่างนี้มานำเด้อครับเด้อก็ได้ผลครับผมได้ผล ก็บ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่น้องเป็นคือจัง แถวแถวบ้านน้าโทนหรือเปล่าเนาะว่าเวลาตก อ่าชะโดจังซี่เราเวลาเจอเหตุการณ์จังซี่เวลาตกอยู่นี่กำลังดึงมันๆเลยปลากระลากดีจังซี่เราพอฝนตกครึ้มมามืดมาจังซี่คือว่ามันจะเงียบไปเลยเป็นนึกกันบ่ครับทางหุ่นนะครับอันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันทั่วเด้อแล้วก็ ผู้ที่เขามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ครับน้าโทนแน่ครับผมแล้วผู้ที่รับชมอยู่แล้วก็รับชมแล้วก็กดไลค์จักน้อยเนี่ยครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับผมนะก็พอมีผลงานให้ผมก็พอมีผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่นะครับเนาะคลิปนี้แล้วก็มันก็มีมือใดมือบ่ใดเนาะครับตกปลานะครับผม ก็ได้พอแล้วเลี้ยงอยู่ครับคลิปนี้ได้พอได้กินอยู่ครับผมนะก็ได้บ่หลายปานใดนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับผมผลงานครับผม นี่ครับพี่น้องครับ
ข้อยก็เป็นแค่ผู้บ่าวธรรมดา
ผลงานเนาะครับเนาะ ก็ ใส่โล่ก็
ข้อยก็เป็นแค่ผู้บ่าวตกปลา
สองตัวครับผมแล้วก็ ใส่ปอกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
ก็บ่ได้หล่อบ่ได้รวย
นะครับ ผลงานครับผมก็พอได้พอได้ครับพี่น้องครับพอได้กินครับ
เจ้าคนสวยก็เลยสิบ่สนใจ
อ่าพอแล้วเลี้ยงอยู่ครับผม
บ่ได้มีรถ
คลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมที่ไปตกปลาไปเลยครับอย่าลืมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจครับช่องนี้เด้อครับช่อง
คันใหญ่ บ่ได้ใส่ทองคือจั่งเศรษฐี ปากโตดำปิด
อ่า
ปี
น้าโทนฟิชชิ่งครับผม
ผิวพรรณบ่ดีหน้าก็มีแต่หลุมสิว
คลิปนี้ก็ต้อง จบคลิปแต่เพียงเท่านี้น้าโทนก็สิกลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับ
อ้ายว่าความฮักข้อยฮักจริง สิบ่ทิ่มบ่ปะไปไส ฟังเอาไว้เด้อคำเว้าจากใจ ของผู้ชาย ชอบตกปลา